ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UchunFreeStyle วันนี้เราจะมาทำวิธีการฝึกความคล่องตัวควบคู่ไปกับฟุตบอลกันนะครับ ซึ่งเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นการฝึกแบบไม่มีลูกฟุตบอล แต่วันนี้เราจะมีลูกฟุตบอลหรือลูกฟุตซอลในการฝึกครั้งนี้ การฝึกเลือกให้เหมาะสมกับสถานที่นะครับ อย่างเช่น สนามปูนก็ควรจะเลือกฟุตซอล สนามหญ้าเทียมก็ควรจะเลือกลูกฟุตบอล แต่ครั้งนี้ผมจะฝึกกับสนามปูน ผมจึง ยกลูกฟุตซอลในการฝึกครั้งนี้ แล้วก็จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
การเลี้ยงบอลข้างเท้าข้างเดียว เป็นการใช้ข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกสัมผัสฟุตบอลผ่านจุดมาร์คเกอร์ โดยจะใช้ระยะการแตะ สองถึงสาม จังหวะผ่านมาร์คเกอร์ที่กำหนดไว้ ให้ทำทีละข้างทั้งข้างซ้ายและข้างขวาให้เกิดความชำนาญ การเลี้ยงข้างเท้าสองข้าง การใช้ข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกสัมผัสฟุตบอลผ่านจุดมาร์คเกอร์ โดยสลับเท้าทั้งสองข้างในจังหวะเดียวกัน หากท่านี้ใครยังทำไม่คล่อง ให้ทำช้าๆซ้ำๆ จับจังหวะให้ได้ เมื่อเกิดความชำนาญหรือจับจังหวะได้แล้ว ให้เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ การคลึงบอลผ่านมาร์คเกอร์ เป็นการใช้ข้างเท้าด้านในคลึงหรือแตะฟุตบอลไปยังเท้าอีกข้างสู่อีกข้างหนึ่งผ่านมาร์คเกอร์ โดยให้ใช้ข้างเท้าแตะที่หัวลูกฟุตบอลในการส่งบอลไปยังเท้าอีกข้าง การงัดบอลผ่านมาร์คเกอร์ การใช้ปลายเท้างัดไปที่ใต้ลูกฟุตบอลให้ผ่านจุดมาร์คเกอร์ โดยให้ทำทีละจังหวะเพื่อกำหนดระยะทางฟุตบอลในการกระชากหรือการกระทำลูกชิดได้แม่นยำในสถานที่จริง การปล่อยจินตนาการแบบฝึก ให้นำมาร์คเกอร์สุ่มวางรอบๆตัวบริเวณเรา แล้วใช้การฝึกทั้งหมดที่ผ่านมาเลี้ยงผ่านมาร์คเกอร์บริเวณรอบตัว มาร์คเกอร์นั้นจะเปรียบเสมือนคู่ต่อสู้ ให้เราหลบหลีกจนเกิดความคล่องและความชำนาญ การจินตนาการไม่มีผิดไม่มีถูก ให้ฝึกซ้ำๆเพื่อเค้นหาความสามารถและจินตนาการของตัวเราเอง และเกิดสัญชาตญาณในการเตะฟุตบอลว่าเรานั้นถนัดแบบไหน
ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการฝึกความคล่องตัวควบคู่ไปกับฟุตบอล เพื่อนๆก็สามารถนำฝึกเป็นประจำให้ชิน แล้วนำไปใช้กับสถานการณ์จริงได้นะครับกับผม UchunFreeStyle ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง UchunFreeStyle นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้เลยครับ